กราบสวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพากู้คนมาแปลงไก่เมืองนึ่งมะมะนะครับผมเนอะก่อนอื่นไปซ้อซื้อไก่เมืองนะครับผมนี่ผมบอกเปิ้นบอกว่าบ่ต้องเอาตัวใหญ่ล้ำนะครับสองกิโลโส <laughs> ถ้าผมบอกว่าเอาตัวใหญ่ๆนะผมได้ไก่งวงแน่นอนนะครับผมก่อนอื่นนะครับมันใส่หม้อนึ่งมาได้นะครับหอกเลยมากกเป็นปรินตินตอนนิดหน่อยนะครับผมครัวมันก็จะคล้ายๆกับน้ำพริกแกงเมืองเลยนะครับมีเม็ดหอมป้อมหากหอมป้อมมีพริกแห้งนะครับหอมเตียมเนาะจะคายใบบะขูดขมิ้นแล้วก็ข่านะครับขมิ้นนะครับบัจจิขิงนะโซเนอร์นะครับวิธีเนี้ยนะครับผมเอาเกลือกับเม็ดหอมป้อมนะครับเอาลงใส่น้องคำเบิ้งนะครับแล้วก็เอาแกนโคกนุ่นนิดนุ่นนิดอีนะโซเนอร์บัดนี้ตามนะครับมันสะเด็นเหี่ยฟื้นเนี่ยนะครับเนาะนุ่นนิดให้เม็ดหอมป้อมมันแตกก่อนแล้วก็ตามนะจ๊ะนะครับแล้วก็อย่าใส่นี่เลยแหกหอมป้อมลงไปตามนะครับผมแล้วก็อย่าใส่ข่ากับไอ้อย่างก็ข่ากับขมิ้นเออนะครับตามไปเรื่อยๆนะครับไอ้เหลืองไอ้ตอยไอ้นั่นสุเนาะแล้วก็ใส่พริกแห้งนะครับแล้วก็หอมเตียมเนาะพอมันเริ่มเรียกนะครับก็อย่าใส่ใบบะขูดนะครับผมตามไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่เครื่องมันก็นักหน่อยไม่ได้หอมนะครับแล้วก็จะเป็นจักไข่นะสุเนอะตามไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ใส่กะปิตากาดงวนนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ตำมันเข้ากันแหมหน่อยนะครับผมสุดท้ายมันก็จะเป็นหอมแดงเหมือนเดิมเลยนะครับตามเพิ่งมันเรียกเนาะมันก็จะจับประมาณนี้เลยผุยลังๆประมาณนี้เลยเนาะสุนเนาะนะครับผม เราไปตั้งหม้อขางนะครับเติมน้ำมันลงไปในหม้อขางนิดหน่อยนะครับเอาหอมขาวลงไปเจียวนะครับผมเจียวให้มันหอมนะครับผมเสร็จปุ๊บจะเอาพริกที่เราตำตะกี้เอาลงไปคั่วนะครับคั่วให้มันหอมนะครับคั่วนิดหน่อยนะครับคั่วอย่างนะครับคือพริกมันหอมแล้วนะครับเนาะเราไปเติมน้ำหน่อยนะครับผมเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหมักไก่นะสุนเนาะนะครับตอนนี้พริกเราก็ได้ละนะครับเราก็จะเอาไก่เรามาแล้วก็จะเอาพริกที่เราคั่วตะแกะนะครับผมเอาลงไปละเลงให้ทั่วไก่เลยนะครับผมผมบอกเลยนะครับว่าไก่เมืองนึ่งนี่มันอย่างคือครับมันเมินเมินเนี่ยเตือนะครับผมนี่อย่างนะครับมันขี้ค้านท่านะครับมันเมินนะครับผมตอนนี้ไก่เขาก็คลุกเคล้ากับน้ำพริกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาก็เอาหม้อนึ่งมาตั้งนะครับจานลุ่มวางกระมังนะสุนเนาะจานบนก็มาวางไว้แล้วก็มีต้นหอมมีใบบะขูดมีอย่างก็มาใส่นะครับเด้อ <laughs> ใครมักอย่างก็ใส่ได้นะครับผักนี่มันมีพิษมันมีถูกนะครับผมแล้วเราก็จะเอาไก่เข้ามาวางนะครับ on top ด้วย coriander นะครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเขาก็จะเปิดไฟแล้วก็หับฝาไว้ประมาณสองชั่วโมงนะครับมันมาใจพอนะสุเนอร์ถ้าประมาณมาใจนี่น้ำแห้งไฟไหม้นะสุเนอร์ <laughs> ควันจุงจุงไฟไหม้ไฟไหม้นะครับผมตอนนี้ไก่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับจานตั้งลุ่มก็จะเป็นน้ำมันเนาะสุเนอร์เขาก็จะมาเคาะเอาเครื่องมันนะครับเอามาใส่ถ้วยน้อยไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็จะตักน้ำซุปมันที่มันย้อยลงตะแกรงนะครับเอาไปใส่ในเครื่องเพื่อที่แปลงน้ำจิ้มนะครับบีบมะนาวนิดหน่อยนะครับเติมน้ำปลาหน่อยนะครับไข่มากผงนัวก็ใส่ไปได้นะครับผมแล้วก็มีหอมเตียมนะครับผมมีหอมแดงเนาะแล้วก็คอเรนเดอร์นะครับคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับแค่นี้ก็ได้ละน้ำจิ้มนะสุนเนาะต่อไปเราก็จะเอาไก่เข้ามากกนะสุนเนาะบะกกก็ได้สุกก็จะเสิร์ฟทั้งตัวกับจะมีไข่ว่านะครับผมเนาะไข่บะเกลือเนี่ยนะครับลองเนี่ยได้เลยในสูตรนี่นะง่าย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 จะได้กระตึงออกมาลำนะสุนเนาะนะครับพอโกกไก่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าซ้ำซองกันนะพออย่างแรกไข่ข้าวมันไก่นะสุนะเขาก็จะมาซอยกลืนซอยไตมันนะครับกินไตขี้ลับกินตับขี้ลืมนะครับ <laughs> คนเฒ่าเพิ่นบอกนะครับเลี้ยวแม่มกำตายหมดเลยนะครับผม <laughs> ที่แต่มันลำนะครับ เขาก็ยังมาจัดใส่ถาดนะครับผมใส่ถ้วยมันแบบปอนะสุนเนาะตักน้ำจิ้มไปเลยนะครับ แล้วก็ on top ด้วย coriander นะครับผมแล้วก็จะเอาซุปมันเนี่ยนะครับถอกใส่ถ้วยไว้นะครับ กินกู้กับหอมป้อมนะครับผมมาแล้วก็มาวางเครื่องในนะครับ ถึงเวลาสมควรนะสุนเนอร์ everybody ยอกนะครับผมป้ายังคืออสูขอมครับเหรอ <laughs> ไก่ตัวนี้มันมีปีกนะครับเปิงมันตายนะครับผม สุดท้ายนี่ก็ขอหีบน้ำร้องคอนะเราสุนเนาะฮ่ายังคืออสู